เป็นกางเกงขาบาน อันนี้ก็จะเป็นตัวข้างในเนาะ เป็นตัวไหล่เดียวข้างใน ช่างก็ทำแบบนี้เลย ตัดเกล็ดแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ซิปข้าง ซิปรูดขึ้นตรงข้าง ไหล่อยู่ด้านขวา นี่ไหล่อยู่ด้านขวาแบบนี้ ใส่หุ่นดีกว่า นี่คือเสื้อตัวในเป็นแบบนี้เนาะ ซิปรูดขึ้น ก็ลูกค้าก็ใส่สะดวกดี ซิปเปิดซิปรูดขึ้น ตรงคอก็เป็นผ้าเฉลียงทบผ้า อัดกาว ใช้ติดแปะตัวใหญ่เนาะ ใส่กับขาสั้นก็ได้นะ ใส่กับกางเกงขาสั้นเนาะ ลูกค้าใส่กับกางเกง เป็นกางเกงทรงขาบานๆนิดนึง ไม่นิดหรอกเยอะอยู่ ขาบานสองคืบเลย ตรงกลางหน้าให้เป็นเกณฑ์ผ้าเฉลียงเนาะของ pattern อะ pattern ตัวในวางวางชิ้นย้วยกลางหน้าให้เป็นเกณฑ์ผ้าเฉลียง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบสุดเขาก็จะโค้งมาเนาะโค้งจากปลายตรงนู้นอะมานี่เลยสุดหน้าผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าเกณฑ์ตรงหรือเกณฑ์ขวางก็ได้ แล้วก็ตรงแขนแขนตรงนี้ก็เหมือนกันจะเป็นเกณฑ์ตรงหรือว่าเกณฑ์ขวางนี่แหละก็คือแบบเขาได้มุมแบบนี้เลยอะแล้วก็ตีโค้งมาเลยให้ได้ความยาวแล้วก็เช็คความยาวเนาะชุดนี้คือความยาวจากไหล่ลงมาหาตรงปลายเนี่ยห้าสิบนิ้วแล้วก็จากจากตรงเอ่อไหล่เนี้ยลงมาหาตรงแขน อุ๊ย มีชุดลูกไม้ด้วย แล้วก็ไหล่ตรงเนี้ย ลงมาหาตรงแขนยี่สิบห้านิ้ว จากนี้ลงมานี่ห้าสิบนิ้ว แล้วก็จากไหล่นี้ลงมาริมเนี้ยยี่สิบห้านิ้ว